ตอนที่สามร้อยสิบเก้า ล้มเหลว จางอยู่นั่งขัดสมาธิด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดตอนที่เขาเพ่งสมาธิเขาก็ได้เชื่อมต่อตันเถียนเข้ากับโลก รอบตัวจางอยู่ในระยะสามร้อยฟุตเกิดอาณาเขตประหลาดขึ้นมา นี่คืออาณาเขตของขอบเขตหลิงซวนงั้นหรือจางอยู่ตรวจสอบรอบตัวและรับรู้ได้ถึงหลิงชี่ธาตุที่ทำให้โลกนี้ดูมีสีสันในพื้นที่นี้ข้าสามารถควบคุมหลิงชี่ธาตุได้ราวกับมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายวิเศษจริงๆในการรับรู้ของจางอยู่อาณาเขตนี้เต็มไปด้วยหลิงชี่ธาตุหลิงชี่ธาตุเหล่านี้ไม่ได้เหมือนกัน มันมีคุณสมบัติที่ต่างกันอยู่ สีทองคือหลิงชี่ธาตุโลหะ สีเขียวคือหลิงชี่ธาตุไม้ ปราณไร้สีคือหลิงชี่ธาตุน้ำ สีแดงคือหลิงชี่ธาตุไฟ สีเหลืองคือหลิงชี่ธาตุดิน นี่คือธาตุพื้นฐานทั้งห้าที่ผสมรวมกันจนแทบจะแยกจากกันไม่ได้ จางอยู่ยังไม่ได้สร้างแกนหลักของกฎขึ้นมา ดังนั้นหลิงชี่ธาตุของธาตุทั้งห้าจึงยังคงเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระหากไม่มีแกนหลักของกฎจางอยู่ก็ไม่อาจจะใช้พลังของมันได้แม้แต่พลังเพียงหนึ่งในสิบก็ไม่อาจจะใช้ได้ มีแค่การอัดแน่นเมล็ดพันธุ์แห่งกฎขึ้นมาถึงจะปล่อยพลังที่แท้จริงของมันได้ ช่วยข้าอัดแน่นแกนหลักของกฎขึ้นมาทีจางอยู่สูดหายใจเข้าลึกๆและคิดควบคุมหลิงชี่ธาตุธาตุไม้ให้เข้าไปในตันเถียนตามที่โอเสินเฟิงบอกมาการดึงหลิงชี่ธาตุเข้าไปในตันเถียนและหลอมรวมกับวังวนขึ้นจนกลายเป็นวังวนวิญญาณตอนนั้นมันถึงจะถือว่าสำเร็จ สิ่งที่เรียกว่าการเชื่อมต่อกับกฎนั้นไม่ใช่แค่การอัดแน่นแกนหลักของกฎกลับกันแล้วมันคือการเปลี่ยนหลิงชี่ธาตุต่างๆให้เป็นธาตุเดียวกันหรือแทนที่ด้วยหลิงชี่ธาตุที่ตนควบคุมหากมีวังวนธาตุขึ้นมาในตันเถียนตอนนั้นถึงจะถือว่าอัดแน่นแกนหลักกฎได้สำเร็จ นี่เป็นกระบวนการที่ยาวนานพวกขอบเขตหลิงซวนหลายคนไม่อาจจะผ่านขั้นตอนนี้ไปได้แม้ว่าจะใช้เวลาทั้งชีวิตก็ตาม หือสุดท้ายจางอยู่ก็พบหลิงชี่ธาตุธาตุไม้แต่สีหน้าเขากลับดูประหลาดใจ เขาพบว่าวังวนในร่างกายหลังจากที่หลอมรวมหลิงชี่ธาตุไม้เข้าไปมันกลับไม่เปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่น้อยนี่มันอะไรกัน จางอยู่ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น สถานการณ์นี้มันต่างจากที่โอเสินเฟิงได้บอกเอาไว้ จางอยู่คิ้วขมวดเขาไม่เชื่อสายตาของตัวเองและต้องทดสอบอีกครั้งต่อมาหลิงชี่ธาตุไม้ก็ถูกจางอยู่ดึงเข้าไปในตันเถียนอีกรอบ แต่ตอนที่เขาสังเกตตันเถียนด้วยความคาดหวังนั้นสิ่งแปลกประหลาดก็เกิดขึ้นอีกรอบ หลิงชี่ธาตุไม้ที่ถูกจางอยู่หลอมรวมไม่อาจจะทำให้ตันเถียนเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆได้หลิงชี่ธาตุไม้ที่ได้ผ่านเข้าไปในตันเถียนถูกวังวนดูดซาบและหายไปในพริบตาแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย นี่เล่นตลกกับข้าหรือไงจางอยู่รู้สึกสลดขึ้นมา เขาสูดหายใจเข้าลึกๆและดึงหลิงชี่ธาตุไม้ทั้งหมดในอาณาเขตของตนเข้าไปในพริบตาไม่เหลือเลยแม้แต่น้อยหลิงชี่ธาตุไม้ไหลเข้าไปในตันเถียนของเขาราวกับเขื่อนทะลัก ในเวลาเดียวกันด้านนอกอาณาเขตก็มีหลิงชี่ธาตุไม้ไหลเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปในอาณาเขตอย่างต่อเนื่องงอ จางอยู่คิดถึงหลิงชี่ธาตุไม้ที่ไหลเข้ามาในตันเถียนของเขาข้าไม่เชื่อว่าด้วยหลิงชี่ธาตุไม้มากแบบนี้วังวนจะไม่เกิดการตอบสนอง ภายใต้การจับตาดูของจางอยู่วังวนได้สูบกินหลิงชี่ธาตุไม้ราวกับเป็นหลุมดำจากนั้นวังวนที่ไร้สีก็เริ่มส่องแสงสีเขียวออกมาที่ริมขอบของวังวนได้เปลี่ยนเป็นสีเขียวจางๆในที่สุดก็ได้ผล ในที่สุดจางอยู่ก็เผยรอยยิ้มออกมา แต่ต่อมารอยยิ้มของเขาก็ต้องแข็งทื่อไปสายตาเขาแสดงความประหลาดใจออกมาอีกรอบ วังวนที่ส่องแสงสีเขียวจางๆกลับส่องแสงออกมาแค่ไม่กี่อึดใจก่อนจะหายไปอีกครั้งวังวนได้กลับไปไร้สีตามเดิม นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นจางอยู่แทบทรุด การอัดแน่นแกนหลักของกฎขึ้นมาคือขั้นตอนที่โหดร้ายหากไม่อาจอัดแน่นกฎขึ้นมาได้งั้นฐานการบ่มเพาะของเขาก็จะอยู่ขอบเขตหลิงซวนไปตลอดชีวิตไม่มีโอกาสจะพัฒนาได้เลย จางอยู่ไม่รู้อะไรมากกับการอัดแน่นแกนหลักของกฎสิ่งที่เขารู้นั้นมาจากโอเสินเฟิงเท่านั้นสถานการณ์ที่แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นกับเขานี้ไม่เหมือนกับที่โอเสินเฟิงได้พูดเอาไว้ วังวนในตันเถียนของเขาราวเป็นกับหลุมดำไม่ว่ามันจะดูดซับหลิงชี่ธาตุไม้ไปมากแค่ไหนก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆขึ้นเลย เขาไม่รู้ว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นเพราะวิธีการบ่มเพาะของเขาหรือไม่หรือว่าตัวเขาจะมีปัญหากับตัววังวนเองเอาสั้นๆคือแม้ว่าจะพยายามอย่างที่สุดเขาก็ยังไม่อาจอัดแน่นแกนกดขึ้นมาได้ ระบบจางอยู่คิดจะเรียกระบบแต่สุดท้ายเขาก็หยุดช่างเถอะ ตามนิสัยของระบบแล้วเดาได้ว่าถึงจะเรียกเป็นหมื่นครั้งแต่ระบบคงไม่ตอบรับเขา โอเสินเฟิงหลอกข้าหรือเปล่าไม่เขาไม่มีเหตุผลอะไรจะต้องโกหกข้านอกจากนี้เขาก็ได้ทำสัญญาณพาแล้วแม้ว่าเขาต้องการโกหกข้าแต่มันก็ไม่อาจที่จะเป็นไปได้จางอยู่สายหน้าเขาไม่คิดว่าโอเสินเฟิงจะโกหกเขาวิธีการอัดแน่นแกนกดน่าจะถูกต้องแล้วปัญหาน่าจะเป็นที่ตัววังวนของเขาเอง ตลอดมานี้จางอยู่ไม่ได้มีคนคอยชี้แนะเขามีแต่เรียนรู้ด้วยตัวเอง ก่อนที่จะขึ้นถึงขอบเขตหลิงซวนก็มีทักษะจีอูให้บ่มเพาะเขาจึงพัฒนาขึ้นมาได้อย่างราบรื่น ตอนนี้เมื่อบ่มเพาะมาจนสุดทางเขาก็พบกับปัญหาตอนนี้เขาหมดหนทางไร้การชี้แนะ ตอนนั้นจางอยู่หวังว่าจะมีอาจารย์มาชี้แนะเขาบ้าง มันยากสำหรับคนคนเดียวที่จะทำการบ่มเพาะด้วยตัวเอง